ท่านรู้ไหมครับว่า ธีม The Magic of Rotary แรงบันดาลใจมาได้อย่างไร วันที่ผมไปอบรมผู้ว่าการภาครับเลือกทั่วโลก ห้าร้อย คนที่สหรัฐอเมริกาเมื่อต้นปีที่ผ่านมา คนที่เป็นผู้ว่าการภาครับเลือกทุกคนต้องตื่นเต้น ไม่ตื่นเต้นที่ไปอเมริกาครับ ตื่นเต้นว่าอยากรู้ว่าคติพจน์ของตัวเองอ่ะ คืออะไร มันจะเลยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับโรตารี่ ทั้งภาคทั้งประเทศได้ขนาดไหน ท่านผู้ว่าการภาคทุกคนตื่นเต้นเหมือนผมหมด และยิ่งปีนี้เป็นปีที่ธีมโรตารี่เป็นปีสุดท้ายแล้วจะไม่มีแล้ว ก็คาดว่าน่าจะเป็น Service Above Self เหมือนบัตรพูดน่าจะนะครับ แต่ยังไม่ชัวร์ นะครับ พวกเราสี่ภาคก็คิดอยู่ในใจว่าโอ้ทำยังไงดี เราไม่รู้ว่า วันนี้เนี่ย โรตารี่สากลคิดอะไร และทำให้มันจะต้องเป็น Impact ใหญ่ที่ทำให้ชาวโรตารี่เนี่ยจดจำไปตลอดชีวิต ในส่วนตัวผมครับ ผมชอบ แรงบันดาลใจของคติพจน์อยู่ปีหนึ่ง นั่นคือ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่คติพจน์ว่าอะไรครับ Create Hope in the World สรรสร้าง ความหวังให้โลก ผมชอบแรงบันดาลใจนี้มาก เพราะว่า ผมได้ฟังแรงบันดาลใจนี้จากท่านกอร์ดอนแมคคินเนอรีซึ่งเป็นประธานโรตารี่สากลในปี หนึ่งหนึ่งเก้า ท่านบอกว่า แรงบันดาลใจนี้ท่านได้แบบที่วัน สิบเก้า ปีแล้วมันมีสึนามิมาที่ประเทศไทย และประเทศรอบข้าง ฝั่งอันดามันโดนหมดครับ วันนั้นทั้งกระบี่พังงาภูเก็ต รวมถึงระนองก็โดนด้วย โดนหางเลขไปด้วย นะครับ วันนั้นเงินทุนจากทั่วโลกเข้ามา เงินมูลนิธิจากโรตารี่สากลเข้ามาเยอะมาก เพื่อมาช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องชาวไทยทางฝั่งอันดามัน โดยเฉพาะเงินกองทุน ดี ดี เอฟ มูลนิธิที่เราบริจาคกันพันเหรียญร้อยเหรียญหมื่นเหรียญเนี่ยครับ เข้ามา มาสร้างบ้าน ให้กับประเทศไทยที่พังงาและที่กระบี่ วันที่บ้านทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านกอร์ดอนแมคคารีในขณะนั้นเนี่ย เป็นประธานตรวจรับโครงการ ก็ได้มาที่ประเทศไทยเพื่อมาตรวจรับโครงการพร้อมกับท่านพิชัยรัตนกุล ซึ่งเพิ่งลงจากประธานโรตารี่สากลหมาดๆ เมื่อท่านลงมาถึงที่กระบี่ ท่านก็เดินไปตรวจโครงการตามบ้านที่โรตารี่สร้างให้ ในวันนั้นครับ มีหญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามา แล้วก็ยื่นเปลือกหอยให้กับท่าน บอกว่าเนี่ยเป็นของขวัญให้กับโรตารี่ ให้กับท่านกอร์ดอนแมคคินเนอรี่ ซึ่งเป็นตัวแทนของโรตารี่ ท่านกอร์ดอนแมคคินเนอรี่ ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แล้วเอามาให้ทำไม เพราะอะไร ท่านเลยฝากถามล่าม หรือผมไม่ได้จะเป็นท่านพิชัยว่าทำไมเอาเปลือกหอยมาให้เขา ไอตาโลโก้เนี่ยไม่หยินไม่ใช่หยินหยางนะครับ เป็นเปลือกหอย ที่ที่สีส้มๆนะฮะตรงเนี้ย อ่ะฝั่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งไม่ใช่กระเป๋าฮะ อ่า มันไม่ใช่หยินหยางนะ มันเป็นเปลือกหอยนะครับ แต่เขาดีไซน์ให้ทันสมัย หญิงคนนั้นตอบว่า วันนี้เนี่ยเขานำเปลือกหอยมาให้ เพราะว่า สึนามิ พัดพาเอาสามีสุดที่รักเขาหายไปในทะเล สึนามิ พัดพาลูกน้อยเขาหายไปกับเกลียวคลื่น สึนามิทำให้บ้านทั้งหลายเขาหายวับไปกับตา รวมทั้งทรัพย์สินทั้งหมด วันนี้โรตารี่มาสร้างบ้านหลังใหม่ให้เขา วันนี้เขา เดินกลับมาที่บ้านหลังนี้ครั้งนึงโดยที่ไม่มีบ้านหลังนี้อยู่แล้ว เขาเห็นเปลือกหอยที่สามีเขาไปในไปหาปลาในทะเล กลับมาแล้วมีเปลือกหอยนี้เป็นที่ระลึกวางไว้บนหิ้ง แล้ววันนี้บ้านและทุกอย่างไม่มีเหลือแต่เปลือกหอยตกทิ้งอยู่ที่พื้นดิน เธอเก็บเปลือกหอยไว้เหมือนกับว่าเปลือกหอยอันนี้คือความหวังสุดท้ายที่มีอยู่เพราะสามีลูกและทรัพย์สินหายหมดแล้ว เหลือแค่เปลือกหอยเป็นความหวังของเธอ เธอบอกว่าวันนี้โรตารี่สร้างบ้านหลังให้เขา สร้างทรัพย์สินให้เขาใหม่ เธอเลยนำความหวังสุดท้ายเนี่ยมามอบให้สามารถรถตกเหวรถพลิกคว่ำเพราะหนทาง อันขรุขระ แต่ก็ไปถึง แล้วเธอและทีมงานก็ประกอบเครื่องกรองน้ำระดับใหญ่ให้กับหมู่บ้าน ท่านสังเกตไหมครับว่าน้ำเนี่ยเวลาไหลจากที่สูงมาในป่าดิบชื้น นะครับ มันจะเป็นสีแดงขุ่นตลอดเวลาไม่มีสีขาวเลย ชาวบ้าน ก็ตักน้ำพวกนี้อย่างมากก็ลองให้มันตกตะกอนแต่ก็ยังมีสีเหลืองสีแดงขุ่น แล้วก็ใช้น้ำนั้นอุปโภคบริโภค ท่านสังเกตได้ครับถ้าถ้าท่านไปเมืองกาญจน์ท่านไปล่องแพ ท่านใส่เสื้อขาวลงไป ท่านซักไม่ออกน้ำเสื้อท่านเนี่ยน้ำเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นชาวบ้านในโดมินิกันในป่าดงดิบนี้ ดื่มน้ำและอาบน้ำใช้น้ำอันนี้ทุกอย่าง เมื่อเครื่องกรองน้ำติดตั้งเสร็จ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันเปิดโครงการ เซฟานี่ ก็บอกว่าอ่ะพวกเราไปทดลองเปิดน้ำดู ดูซิว่าระบบทำงานได้เรียบร้อยไหม เซฟานี่ก็เอากระมังไปลูกหนึ่งแล้วก็ลองน้ำ แล้วก็เปิดน้ำ น้ำใสๆก็ไหลลงมาสู่ภาชนะ ตามธรรมเนียมฝรั่งครับ พอพอโครงการประสบความสำเร็จก็ดีใจกอดกันตบมือเฮลั่น แล้วก็ปิดน้ำ พอปิดน้ำปุ๊บ มีเด็กชาวโดมินิกันสองคน เดินเข้ามาหาเธอเขย่าแขนเสื้อเธอ แล้วบอกว่า น้าน้าเสกน้ำขาวๆให้ดูอีกสักครั้งสิ เสกน้ำขาวๆอยู่สักครั้ง เด็กไม่รู้ว่าคำว่าใสๆคืออะไรบอกน้ำสีแดงเราเห็นเราเสกสีขาวๆอยู่หน่อยเธอบอกอืม นั่นแหละครับ โรตารี่สามารถดลบันดาลในสิ่งที่หลายๆอย่างที่คนขาดแคลนสามารถดลบันดาลให้ได้ แต่เซอรี่บอกว่า The Magic of Rotary ไม่ใช่เวทมนต์ที่ท่านจะเสกโครงการต่างๆ เสกรถ ambulance มาไม่ได้ เสกคอมพิวเตอร์ไม่ได้ เสกเงินทองไม่ได้ เสกเสื้อผ้าไม่ได้ แต่เซอรี่บอกว่า The Magic of Rotary คือการกระทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ ทำให้ชิน ทำจนเป็นนิสัย เหมือนเสกออกมาได้ เช่นอะไรครับ คนไทยเราพอเรายกมือไหว้ ทุกคนไหว้ตอบ นี่คือ The Magic of คนไทยนะครับ ท่านยกมือไหว้ตั้งแต่เด็กจนโต เพราะนั้นเมื่อมีคนไหว้ท่าน ท่านไหว้กลับ นั่นคือท่านทำซ้ำๆ ทำจนชิน ทำจนเป็นนิสัย เหมือนทักเสกมันออกมาได้ เช่นเช่นกันครับ วันนี้สโมสรโรตารี่อันดามันก็ได้ทำแบบนั้น ประชุมกันเป็นซ้ำๆ ประชุมกันชินๆ จนเป็นนิสัย เหมือนออกมาจากบ้านได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ <laughs> นะฮะ แล้วก็ทำโครงการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชาวชุมชนราไวย์หรือรอบข้างที่ต้องการได้ ท่านทำซ้ำๆมา ยี่สิบ กว่าปี จนเป็นนิสัยแล้ว ทุกวันนี้ไม่ให้ไม่ได้ ไม่ประชุมไม่ได้ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง นี่ไงครับ เป็น The Magic of Rotary ที่ทำซ้ำๆ ทำจนชิน ทำจนเป็นนิสัย เหมือนเสกได้ออกมาครั้งหนึ่ง ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะทำอย่างนี้ต่อๆไปเรื่อยๆ และคิดว่าทำได้แน่ๆ แล้วก็ทำให้โรตารี่อันดามันยิ่งใหญ่ แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับชุมชนชาวราไวย์และรอบข้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถาวรตลอดไปครับ ขอบคุณครับ